จะพาทุกท่านมาดูนะครับ วิธีการทำน้ำตก เริ่มตั้งแต่ที่เรา ขุดเป็นร่องลึกลงไปสักประมาณ 20 เซนนะครับ แล้วก็ก่ออิฐขึ้นมาอีก ก็ประมาณอีก 20 เซนนะครับ ก่อทับขึ้นมาบน แนวขอบของบ่อ ก็มีบ่อ ที่เป็นบ่อหลักบ่อใหญ่นะครับ บ่อใหญ่ก็ลึก 80 เซน 80 คูณ เมตร 20 คูณ 2 เมตรนะครับ ความกว้างประมาณนี้ ความลึกประมาณ 80 เซนนะครับ ก็ก่ออิฐ รอบแหละ ตั้งแต่พื้นขึ้นมานะครับ เทพื้นแล้วก่ออิฐขึ้นมา แล้วก็เทขอบบ่อข้างๆนะครับ ใช้ไม้อัดเป็นแบบนะครับ เราเทพื้นแล้วเราก็เทขอบ บ่อ ด้วย ทำไม้อัดเป็นพิมพ์เป็นแบบนะครับ เลื้อยมาข้างๆเลยตามแนวขอบบ่อ ทั้งสองฝั่งทั้งสองขอบนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ก่อข้างในบ่อ เราเสริมความสูงขึ้นมาแล้วก็ เทปูนเข้าไปนะครับ เทปูนเข้าไป ในแบบเป็นขอบบ่อ ในส่วนของ พื้นนะครับ พื้นเราเทก่อนนะครับ เทพื้นก่อนแล้วค่อยมาเทขอบทีหลัง ก็ทำสองคนกับพี่ชายนะครับ ใช้เวลาว่างๆ เสร็จแล้วก็มีผู้ช่วยมาช่วยเทสระบบน้ำนะครับ ว่าโอเคหรือเปล่านะครับ หลังจากที่แกะแบบออกแล้วก็เราก็จะเริ่มทำตอไม้นะครับ จน ส่วนที่เป็น ตรงต้นน้ำตกนะครับ เป็นรูปแบบของตอไม้แล้วก็มี น้ำไหลมาตามรากไม้ลงมานะครับ มาที่บ่อ บ่อจะเป็น2ชั้นนะครับ 3 ชั้น ชั้นก่อนจะถึงบ่อใหญ่ ข้างบนไหลลงมาตรงตอไม้นะครับ ไหลลงมา เรื่อยๆ ตามบ่อเล็กลงมานะครับ เป็นทางน้ำเล็กๆ ลงมาเรื่อยๆนะครับ มาจนลงบ่อใหญ่นะ นี่ก็เริ่มทำตอไม้นะครับ เป็นโครงเหล็กนะครับ ขึ้นโครงเหล็กแล้วก็หุ้มด้วยตะข่ายกรงไก่ แล้วก็เอาปูนมาแปะแปะแปะนะครับ แปะปูนรอบๆเลยนะครับ เป็น รูปแบบของตอไม้มาปั้นเป็นรูปรากไม้นะครับ กับตอไม้มีผู้ช่วยทำ ด้านข้างๆก็ทำก้อนหินนะครับ ใช้โครงไม้เหมือนกัน แล้วก็ตะข่ายกรงไก่ ทำเป็นแบบไว้ก่อน แล้วก็เอาปูน แปะแปะแปะไว้นะครับ มีผู้ช่วยมาช่วยทำตลอดนะครับ อันนี้เราทำระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับระบบน้ำ ฝังท่อไว้ แล้วก็ ลองเทสระบบน้ำนะครับไหลดีใช้ได้นะครับ ก็ค่อยๆทำก้อนหินทำสะพานข้ามนะครับ เชื่อมเหล็กเป็นรูปก้อนหินไว้นะครับเป็นแบบพิมพ์ก้อนหินไว้แล้วก็เอามาโปะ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  เอาปูนมาทำเป็นก้อนหินทีหลังนะ เราจะทำเป็นก้อนหินโดยรอบเลยนะครับรอบๆขอบสระ เป็นทางเดินก็เป็นก้อนหินทั้งหมดนะครับ เพราะว่า นอกจากก้อนหินแล้วจะทำเป็นแบบไม้ด้วยนะครับเป็นไม้แผ่นใหญ่ๆ สำหรับเดินไปนั่งตรงเป็นโต๊ะนะครับจะตั้งโต๊ะตรงกระบะปูนสีฟ้าๆนะครับจะตั้งเป็นโต๊ะ สำหรับนั่งพักผ่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสะพานข้าม ให้เด็กๆเดินข้ามได้ง่ายๆนะครับซึ่งถ้าเป็นคนโตก็ไม่จำเป็นต้องใช้สะพานก็ได้นะครับเพราะว่า เหมือนคลองไส้ไก่แล้วเล็กๆนะครับทางแคบๆเดินได้สบายเดี๋ยวค่อยมาติดตามครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นไงต่อครับ
เอาดินใส่หัวพี่ธนาทำไมเนี่ยร้าน